ดาวศุกร์นะคะเป็นดาวโคจรรายเดือนนะสำหรับการย้ายรอบนี้นะคะ ให้ผลดีกับชาวสิงห์เนื่องจากเข้าสู่ภพลาภผลนั่นเองนะคะ ใครที่ลัคนาราศีสิงห์ฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนรับฟังได้เช่นกัน หากคุณสนใจเรื่องดวงกดติดตามช่อง Hora59 ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะคะ ซึ่งก็จะมีการยกย้ายเป็นประจำทุกเดือนสำหรับรอบนี้นะคะ ในช่วง 4 พฤษภาคมถึง 30 พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์เข้าสู่ภพลาภผลของชาวสิงห์นะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมะและสหัชชะนะคะ ก็คือเรื่องงานรวมทั้งเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงแวดวง connection ต่างๆนะคะ เมื่อเข้าสู่ภพลาภผล ส่งผลดีต่อเนื่องมาจากรอบที่แล้วนะคะ ที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงาน ส่งผลให้การงานดีนะคะ ในเรื่องของลาภผลนะเช่นเรื่องของการได้งานที่ไม่ยากนักนะคะ การได้งานซึ่งถูกจริตถูกความสามารถนะหรือเรื่องของการมีโชคดีเรื่องของการได้งานมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ค้าขายนะคะ ดาวศุกร์ก็ส่งผลดีกับเรื่องการงานประเภทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการออกแบบศิลปะนะคะ เรื่องอาหารขนมนะเรื่องของใช้ของแฟชั่นต่างๆ ส่งผลให้คุณอาจจะมีจังหวะทำกำไรแบบเร็วๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะ ยังคงเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนก็ได้นะคุณมีโชคลาภทางการงานจากเพื่อนแนะนำนะคะ เพื่อนชี้แนะหรือว่านำเรื่องของยอดขายการงาน เกี่ยวข้องกับกลุ่มกับทีม ส่งผลดีกับชาวสิงห์นะคะ อย่างโดดเด่นในช่วงระยะเวลาเกือบ1เดือนนี้นะคะ บางท่านได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือทางการงานนะเกื้อหนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนนะคะ หรือว่าเรื่องการช่วยเป็นแรงก็ได้นะจากเรื่องของพี่น้องของเรานะคะ ใครที่ทำงานหลายๆ ฝ่ายหลาย ๆ ส่วนนะคะ หรือว่าการงานของคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวแทนการมีคนช่วยขายต่างๆ ถือว่าช่วงนี้ค่อนข้างให้ผลดี ดาวศุกร์ตรงนี้นะคะ ส่งกำลังได้ถึงดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนสุภะนะส่งผลให้เป็นช่วงที่ดาวศุกร์มีกำลังดีนะเรียกว่าได้รับความเกื้อหนุนจากเรื่องของดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคนะคะ ชาวสิงห์มีโชคลาภจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่โชคลาภจากเรื่องของการต่างประเทศนะคะ บางครั้งมีจังหวะของการเปลี่ยนแปลงทางการงานนะซึ่งอาจจะต้องจบลงเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นนะคะหากมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่ององค์กรนะเรื่องของทีมงานการเปลี่ยนแปลงในเพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะ ถือว่ามีแนวโน้มว่าในช่วงเวลานี้นะก็จะได้ทีมงานที่ดีนะคะ เรื่องของการมีโชคเกี่ยวเนื่องจากบุตรหลานบริวารนะคะเช่นโชคลาภของคุณในช่วงนี้อาจต้องพึ่งพาคนอายุน้อยนะเช่นเรื่องของเด็กๆคนช่วยเหลือนะคะ หรือบุตรหลานในช่วงนี้พึ่งพาอาศัยได้นะคะดาวศุกร์นะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความนิยมชมชอบได้นะเมื่ออยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนานะคะ ส่งผลชาวสิงห์มักมีเรื่องของการได้พบปะเจอคนมากนะเรื่องของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงนะอาจจะ พูดคุยกันถูกคอนะหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ดีนะคะ บางครั้งนะมีเรื่องของการต่างตอบแทนเกิดขึ้นนะซึ่งส่งผลดีผลประโยชน์กับชาวสิงห์นะคะคำว่ากรรมะนะคะหมายถึงเรื่องงานนะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องหน้าที่ภาระความรับผิดชอบด้วยนะคะ ในภาพรวมถือว่าในช่วงระยะเวลาเกือบ1เดือนนี้นะคะ ชาวสิงห์ก็จะลงตัวในเรื่องการงานความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงเรียนรู้ศึกษาต่อนะคุณได้ประโยชน์จากเรื่องของเพื่อนมาช่วยเกื้อหนุนทางการเรียนนะคะใครที่จดจดจ้องจ้องนะอยากจะริเริ่มโปรเจกต์ไอเดียที่มองไว้นะคะที่ศึกษาอยู่นะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ริเริ่มแล้วก็จะเกิดผลสำเร็จได้ง่ายกว่าช่วงอื่นๆนะคะรับการโคจรของดาวศุกร์ในรอบต่อไปนะคะก็มีความเป็นราชาโชครออยู่นะคะส่งผลให้เรื่องงานของชาวสิงห์นะเรียกว่าโดดเด่นต่อเนื่องนะคะในบางมุมของดวงดาวนะก็ยังมีคู่ศัตรูคู่ล่าช้าคู่อุปสรรคเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินผลประโยชน์ปะปนอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ดีนะคะมุมในเรื่องของการงานเรื่องของตัวช่วยนะก็มีเข้ามาเพิ่มเติมนะโดยเฉพาะดาวศุกร์ที่มากระตุ้นภพลาภผลนะคะดังนั้นช่วงเวลาเดือนพฤษภาคมถือเป็นจุดที่โฟกัสเรื่องงานนะคะหากเห็นโอกาสในเรื่องการสร้างผลกำไรสร้างรายได้นะรีบหยิบจับคว้าไว้นะคะเนื่องจากเดี๋ยวดาวการเงินเดินออกจากคู่ศัตรูนะคะก็เดินหน้าเข้าสู่ภพการงานและภพลาภผลตามลำดับนะคะขออวยพรให้ชาวสิงห์นะคะประสบความสำเร็จในโปรเจกต์โครงการหรือการงานที่คุณตั้งใจไว้นะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ